ยินดีต้อนรับสู่ BK Auto Garage ช่องของเรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และระบบอาวุธล้ำสมัยจากทั่วโลก ติดตามเราเพื่ออัปเดตความรู้ที่น่าสนใจซึ่งคุณอาจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ทรงพลังและแม่นยำที่สุดในคลังอาวุธของกองทัพเรือยุคใหม่ นั่นก็คือขีปนาวุธ RBS-15F ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตระกูล RBS-15 ที่มีชื่อเสียงซึ่งพัฒนาขึ้นในประเทศสวีเดน โดยรุ่น F นี้ได้รับการออกแบบมาให้ยิงจากเครื่องบินรบโดยเฉพาะ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายในทะเลจากระยะไกล ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Saab ร่วมกับ Diehl Defence โดยเป็นเวอร์ชั่นยิงจากอากาศของ RBS-15 MK3 ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงมาจาก RBS-15 MK2 จุดเด่นของ RBS-15F คือความสามารถในการบรรทุกและยิงจากเครื่องบินขับไล่เช่น JAS 39 Gripen ซึ่งเป็นเครื่องบินที่สามารถปฏิบัติการได้หลากหลายบทบาทและมีความทันสมัยทำให้การผนวกระหว่างขีปนาวุธกับเครื่องบินเหล่านี้ยิ่งเพิ่มความสามารถในการสกัดกั้นภัยคุกคามทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ RBS-15F มีน้ำหนักประมาณ 800 กิโลกรัมรวมทั้งหัวรบและเชื้อเพลิง มันสามารถเดินทางด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียงแต่มีระยะทำการไกลกว่า 200 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับความสูงและความเร็วของเครื่องบินที่ยิงออกไป เส้นทางบินของขีปนาวุธจะต่ำมากแบบเลียดผิวน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรูและเพิ่มโอกาสในการเข้าโจมตีเป้าหมายได้สำเร็จ ในการนำทางขีปนาวุธจะใช้ระบบนำทางเฉื่อยในช่วงต้นและสลับไปใช้เรดาร์ค้นหาเป้าหมายแบบ active ในช่วงท้ายก่อนพุ่งชนเป้าหมาย ความแม่นยำนี้ทำให้ขีปนาวุธสามารถโจมตีเรือที่เคลื่อนที่อยู่ได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศแบบใดก็ตาม หัวรบของ RBS-15F เป็นชนิดระเบิดแรงสูงแบบแตกสะเก็ด น้ำหนักประมาณ 200 กิโลกรัม ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับเรือรบระดับฟริเกตหรือเรือที่ใหญ่กว่านั้น การโจมตีมักจะพุ่งเข้าที่ใกล้กับแนวน้ำเพื่อเพิ่มโอกาสในการทะลุผ่านตัวเรือ ทำให้เกิดการรั่วไหลหรือทำลายโครงสร้างเรือได้ในทันที นอกจากนี้ RBS-15F ยังสามารถตั้งโปรแกรมล่วงหน้าให้บินผ่านจุดต่างๆ หรือหลบหลีกแนวป้องกันของศัตรูได้โดยอัตโนมัติ การยิงหลายลูกพร้อมกันจากหลายทิศทางสามารถใช้กลยุทธ์ฝ่าระบบป้องกันของศัตรูได้ดี และยังสามารถหลอกลวงเรดาร์ให้ตรวจจับได้ยากอีกด้วย ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังมีความสามารถด้านต้านอิเล็กทรอนิกส์อย่างดีเยี่ยม โดยเรดาร์นำวิถีสามารถปรับความถี่อัตโนมัติเพื่อต้านทานการรบกวนทางคลื่นวิทยุจากระบบป้องกันของเรือศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้การเข้าโจมตีในช่วงสุดท้ายมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก ในแง่การปฏิบัติการ RBS-15F ถือเป็นอาวุธที่เพิ่มศักยภาพอย่างมากให้กับกองทัพอากาศที่มีขนาดเล็ก เพราะสามารถสร้างความเสียหายแก่กองเรือศัตรูได้โดยไม่จำเป็นต้องเข้าไปในเขตอันตราย ด้วยระยะยิงไกลและความแม่นยำที่สูงทำให้เครื่องบินสามารถทำลายเป้าหมายโดยไม่ต้องเสี่ยงตัว ระบบขีปนาวุธนี้ยังมีจุดเด่นด้านการซ่อมบำรุงที่ง่าย โดยสามารถติดตั้งกับเครื่องบินรบที่รองรับได้โดยไม่ต้องปรับแต่งมากนัก ทำให้สามารถนำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ที่ต้องการความพร้อมสูง และโครงสร้างของขีปนาวุธยังออกแบบมาให้มีค่าการสะท้อนเรดาร์ต่ำเพื่อเพิ่มความลับในการโจมตี ขีปนาวุธ RBS-15F ยังถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งานร่วมกับระบบรบต่างๆของประเทศพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นระบบสั่งการหรือติดตั้งกับเครื่องบินที่หลากหลาย ส่งผลให้หลายประเทศที่ใช้เครื่องบินหลายรุ่นสามารถนำขีปนาวุธนี้ไปปรับใช้ได้ง่ายโดยไม่ต้องลงทุนจำนวนมากในระบบใหม่ทั้งหมด ด้านการรบแบบเครือข่ายขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถรับข้อมูลจากระบบอื่นๆได้เช่นอากาศยานไร้คนขับเครื่องบินเรดาร์หรือแม้แต่ดาวเทียมซึ่งช่วยให้สามารถปรับเป้าหมายหรือเปลี่ยนแผนระหว่างที่ขีปนาวุธอยู่ระหว่างทางได้ เพิ่มความยืดหยุ่นและความแม่นยำอย่างมหาศาลในสภาพการรบที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ขีปนาวุธนี้สามารถปฏิบัติการในสภาพอากาศที่เลวร้ายได้ดี ไม่ว่าจะเป็นหมอกฝนหรือคลื่นลมแรงโดยระบบทั้งหมดได้รับการป้องกันและทดสอบเพื่อให้มั่นใจว่าทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ไม่ว่าจะอยู่ในทะเลแถบขั้วโลกหรือเขตร้อน ในอนาคต Saab ยังคงมีแผนพัฒนา RBS-15F ต่อไปโดยเน้นการเพิ่มระยะยิงปรับปรุงระบบนำทางและพัฒนาให้สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินยุคใหม่ได้มากขึ้น นี่แสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธนี้ยังมีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อไปได้อีกมากในทศวรรษข้างหน้า RBS-15F จึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่เป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับการควบคุมทะเลและยับยั้งภัยคุกคามจากเรือรบศัตรูได้อย่างชัดเจน ด้วยความแม่นยำสูงการหลบหลีกการตรวจจับการต้านรบกวนและความสามารถในการปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมจึงเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ควรจับตามองอย่างยิ่งในยุคขององค์การรบที่ครอบคลุมทั้งทะเล อากาศและไซเบอร์ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอเกี่ยวกับขีปนาวุธ RBS-15F ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหานี้และต้องการติดตามเทคโนโลยีทางทหารและระบบอาวุธล้ำสมัยเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตาม BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆในครั้งต่อไป